สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง ST Gamer Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คที่ครับผม Iconic Moment JUVENTUS นะฮะ ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม เรามาดูกันว่านักเตะมีใครกันบ้างนะฮะ นักเตะ Iconic ก็มี 3 คนนี้ก็จะมีอเล็กซานเดร์เดียวเปียโร แล้วก็พาเวลเนตเวด แล้วก็อันเดียปีโลนะฮะ Iconic Moment มี 3 คนฮะ มาดูว่าผมจะได้ไหม วันนี้ผมจะเปิดฟรี 2 ครั้งแล้วก็อีก 200 myClub Coin นะครับ ไปจัดไป เปิด 4 ครั้งเลยจังหวะนี้ ลุ้นกันยาวๆครับผม โอ้มา แบบนี้ข้ามทันที ตัดต่อครั้งที่ 2จะได้ Iconic Moment สักตัวหนึ่ง อิตาลีแบบนี้มีลุ้นครับผม อิตาลีแบบนี้มีลุ้น มีลุ้น เบนตากัวครับผม ของไอวาลา JUVENTUS นะฮะ มาที่ครั้งที่ 3 จัดไป ปึ๊บ ของอิตาลี โอ้มาที่ฝรั่งเศสข้ามไปเลยครับผมจังหวะนี้
Nope.
ครั้งสุดท้ายครับผมจัดไป ขอ Iconic Moment Iconic โอ้โห หมดลุ้น หมดกัน ข้ามไปเลย โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับความเกลือของผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับทุกคน